ไปเครื่องเสร็จ
โอ้ยเห็นแล้วมันมองพี่อยู่นี้
มองไปแล้ว
ไหนอะ
หวังว่าจะไม่เจอจับคอแทงอีกนะ เอาเตอทำไมกล่องมันเปิดเองอะ
ฮะ
ทำไมมันมีเสียง
เปิดเออเปิด
ว้ายหาหนู
ไปเสร็จนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาฮิตก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหงาเลย
เฮ้ยหนู ช่วยด้วย
โอ้ยไม่ใช่โท
ทิ้งน้อ
อุ้ยชั้นสองแล้ว
เทม
ง เฮ้ย เฮ้ยอย่าจ้องหนูเลยอย่าจ้องหนูเลย เฮ้ย
โอ้เจอละ
นี่แน่
เจอแงกแล้วเหรอ
จ่าย
ตอนนี้จำให้เรา
เฮียเสียครับ
หายไหม
หายหาย
เยอะนะ อยู่ในตัว
เออ ตามหนูยังตามหนูไม่หยุดตามหนู โดนหนึ่งที
แล้วบอส บนบ้านเสร็จแล้วเหรอ
เอาเฮีย ทางตันนี่หวะ
เออมันอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
ปั่นบนบ้านนะ
ช่วยด้วย
โอ้ย่
นี่แน
ตายเลยกู
โอ้ยมีค้างเว้ย ว้าย ว้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตู้เลยเปล่า
ช่วยด้วย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองปั่น
ปั่นอยู่ตรงไหนอะ
บนบ้านเลยบ้านใหญ่
ปั่นได้กี่คนนะ
สองคน
ว้าย
เด่นมาละ
เดี๋ยวไปรอประตู
โอเค
ประตูอยู่บ้านเล็กนะ
เฮ้ย เห็นไหม
มันโกรธแล้ว มันโกรธแล้ว
เก้าเก้าแล้ว
เปิดร้านคืนโอ้
อย่างนี้โดนแน่
ปับอุ้ย
อยู่บ้านเล็กมาเลย
ไม่มีที่เล่นแล้ว
เดี๋ยวไม่รู้
ว้าย บานฟ้าละ ก็ บานฟ้าเปิดใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ใช่ที่เปิดคือบ้านฟ้า
เร็วไปเร็วอยู่นี่
ใช่
แย่เลย
หนูขำแห้งเลย
ทางแม่งเลย เอาดิ